Amazon มาส่งค่ะ ดูอีตัวแสบ Amazon มาส่ง สั่งซื้อของจาก Amazon นะคะ Is it from Amazon แบบ ซื้อกับข้าวนะคะเพื่อนๆ อาหารสด อ่ะของกินนะคะ ออนไลน์ Amazon Fresh ตัวแสบตัวแสบ Is that from Amazon? โอ้ล่อ from Amazon Prime <laughs> เยอะมากเลยที่รัก I'm gonna reveal it.
Yeah. <laughs>
<laughs> Can I help daddy? Can I help your daddy?
You, it's not for you.
<laughs> You're gonna help your daddy, okay? You're gonna help mommy refill. ไปไหน No, okay. Okay. Okay, พี่มา
<laughs> Bring us a post. Good boy, bring it here.
Okay. Okay. Lots and lots of food, babe.
Mm.
เดี๋ยวนี้นะคะเพื่อนๆ คือไม่ต้องไปกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ ก็จะสั่งจาก Amazon นะคะเป็น When did you order today?
Mm-hmm.
Today สั่งวันนี้แล้วก็นะคะ ตอนเย็นมาถึง ขณะนี้เป็นเวลาสามทุ่มนะคะ มาส่ง สั่งเมื่อเช้า คือเป็นการประหยัดเวลามากเพื่อนๆค่ะ น้องออกี้ช่วยแม่รีวิวไหมทิ้งเนาะ อืม สวัสดีครับสวัสดี อืมไอหมาน้อยไอหมาน้อยอืม เฮ้ย ฝากนะคะเพื่อนๆก่อนรีวิวการฝากกดติดตามช่องของน้องออกี้ด้วยนะคะ จะมีวิดีโอนะคะของน้องออกี้กับพี่ลูกหมูนะคะ ในช่องนั้น The Oggy Boy นะคะท่านผู้ชมค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครชอบน้องออกี้นะคะใครชอบออกี้นะคะผม หืม อืมแม่รักลูกจังเลย แม่รักลูกทั้งสองคนเลยทั้งลูกหมูแล้วก็ น้องออกี้เนี่ยทั้งพี่ลูกหมูน้องออกี้เนี่ย อ่ะช่วยแม่รีวิวหน่อยอ่ะ <laughs> ช่วยมามีรีวิวแล้ว Let have a look, let have a look. What is it? What's in the bag? What's in the bag? <laughs> มาแล้วค่ะเพื่อนๆอีกสองถุงเนาะ
Hmm?
ที่รักอาจจะเออ two more พี่กันเลยค่ะว่ามามีรีวิว เยอะมาก How much did you spend?
Sixty-five.
ฮะ
Sixty-five.
หกสิบห้าปอนด์ค่ะเพื่อนๆค่ะเชฟทอมสั่งซื้อไป หกสิบห้าปอนด์นะผู้ชม มาดูกันนะคะเพื่อนๆว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยจ้า ซื้อไปทั้งหมดทั้งสิ้น หกสิบห้า ปอนด์ค่ะเพื่อนๆ น้ำผลไม้ค่ะ อันนี้เป็น pomegranate นะคะ น้ำทับทิม แล้วก็มีราสเบอร์รี่นะคะเพื่อนๆค่ะนี่ ทับทิมกับราสเบอร์รี่ค่ะ อ่ะ เรียบร้อย ให้เชฟทอมเก็บนะคะ แล้วก็น้ำผลไม้อีกค่ะ อันนี้เป็นเอ่อน้ำองุ่นนะคะองุ่นแดง นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ช็อกโกแลต orange เล็กๆน่ารักมากเลยอ่ะ
Mm-hmm.
เออ
Bit, bit.
เด็กๆ เด็กๆ ค่ะ นี่ก็เป็นเนยนะคะ เนยออกกี้มาช่วยแม่รีวิวแล้ว มา มานั่งดีๆค่ะ นั่งดีๆ มาลูกมา Butter นะคะ butter อันนี้ไม่รู้อะไร อ๋อ ปลาเหรอ fish.
Mm.
Wow, big fish.
We're gonna have some fish.
When?
Barbecue.
Oh, barbecue. When we gonna have barbecue?
Sea bass.
When are we gonna have barbecue?
Maybe.
When your friend come over?
Maybe tomorrow.
Oh, maybe tomorrow. Okay, so tomorrow we're gonna have barbecue ค่ะท่านผู้ชม So tomorrow we're gonna have barbecue, fish barbecue, smelly fish. And uh next one, hummus นะคะ hummus เป็นถั่วลูกไก่ท่านผู้ชมค่ะ hummus โชว์ด้วยที่รักคุณยังไม่โชว์เลย มันโชว์ yet. <laughs> Never mind. Okay, so the next next uh creamy maris pepper mash. How to say again? Pepper mash.
Nice piper.
Piper mash.
มันฝรั่งค่ะ มัชเมลโล่ฝรั่งค่ะ โอเคค่ะที่รัก มันตามพ่อมันอีลูกออกี้ติดพ่อ You just your daddy all the time, Ogie. Just with daddy, daddy. นี่ก็เป็นนะคะ เป็นเอ่อ red pepper hummus อีกนะคะ ถั่วลูกไก่เยอะมาก แต่ว่าเป็นอะไรที่ healthy ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็มีเอ่อ smoked ham นะคะ เป็นแฮมลมควันนะคะท่านผู้ชม อืม smoked ham อ๋อ Italian sausage ragu Italian sausage ragu ค่ะท่านผู้ชม Oogie, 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 oogie. Daddy, it's daddy. It's daddy, it's daddy, for daddy. For your daddy, not for Oogie. Mm. Hi. Baby, <laughs> put Ogie in the back. <laughs> Leave you Ogie in the back. <laughs> Mm. Next one ค่ะ next. So next, let's have a look นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ So next one, what have we got? Look, Ogie, what have we got? นะคะ นี่ค่ะ ขนมปังค่ะ นะคะ Bloomer นะคะ Soft Tiger Bloomer give it to your daddy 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 ขนมปังค่ะท่านผู้ชมค่ะ Daddy Daddy <laughs> Nothing for Ogie Daddy nothing for Ogie อันนี้เป็นซีเรียลนะคะ raspberry ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ เป็นซีเรียลนะคะ
Raspberry.
อ่ะ
No speak English?
อะไรนะ
No speak English?
Why not?
Raspberry. Red berry.
Yeah, red berries. อันนี้ก็เป็นนะคะ เป็นเอ่อ breakfast นะคะ ready to go เวลาเชฟทอมไปทำงานนะคะท่านผู้ชมค่ะ โอ้โห มายองเนสใหญ่มากค่ะท่านผู้ชมค่ะ มายองเนสใหญ่มากค่ะท่านผู้ชมค่ะ
What?
มายองเนส big one big
Not big.
seven hundred fifty mil นะคะท่านผู้ชม เชฟทอมสั่งอ่ะโอ้โห อันนี้หนัก อันนี้หนักที่รัก next one. You gonna help me, Ogie? You gonna help? You gonna help me review, Ogie? You gonna help mommy review, huh? นั่งดีๆลูกมา มา น้ำผลไม้ซื้อมาคนเดียว อ๋อ baked bean ค่ะ บ้านนี้ขาด baked bean ไม่ได้ ซึ่งฉันไม่ค่อยชอบ baked bean นะ แต่เชฟทอมชอบนะคะ อ่ะ baked bean
Like bean.
Baked bean กินแล้วตดเหม็นค่ะ You're gonna have a good fart, baby. Eat a lot of baked bean.
Good protein.
ถั่วนะคะ good protein นึกว่าแล้วว่ามันหนักหนักหนัก Next ค่ะ next next one. So look what have we got on? Ah, cracker, oriental cracker ขนมค่ะ แล้วก็ bean อีกแล้วค่ะ baked bean อีกแล้วค่ะ ซื้อมาเยอะมาก baked bean เชฟทอมเรา you สั่ง baked bean.
I didn't know that me.
Did you Did you But you order?
I didn't get a lot. Okay.
Oh, never mind. เชฟทอมสั่งของเยอะอ่ะเดี๋ยวถ้ากินไม่หมดนะ เดี๋ยวจะด่านะคะที่รักซื้อมาเยอะ อันนี้เป็นนะคะผัก Mediterranean style นะคะ vegetable อันนี้ก็เป็น sweet potato โอ้อันนี้ชำชอบมาก sweet potato นะของโปรด อันนี้เป็นเอ่ออาหารจาก Amazon นะ คะ
Hot and spicy.
Hot spicy chicken นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นนมค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะนมสอง
Num.
นม นม milk เนาะนำนม
Num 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 num.
milk อ่ะค่ะ แค่นี้แหละเพื่อนๆนะคะ ก็ หกสิบห้า ปอนด์ราวๆนั้นเชฟทอมเป็นคนสั่งนะคะท่านผู้ชมค่ะนะ วันนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ Where's my Ogie? Where's my Ogie? Where's my Ogie? <laughs> แค่นี้แหละเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหิวอีกแล้วว่าเธอ เดี๋ยวนี้ไปใส่ทิ้งขยะก่อน ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะที่ประเทศไทยเนี่ยยอดโควิดอ่าสิบเก้านะคะจำนวนผู้ติดเชื้อค่อนข้างสูงนะคะยังไงก็เออเป็นกำลังใจให้กับคนไทยที่อยู่ที่ไทยด้วยกันนะคะก็อยากจะฝากบอกว่าเราเข้าใจเพราะว่าอังกฤษเนี่ยเออเคยเกิดในสถานการณ์ฉุกเฉินมาแล้วนะคะเพื่อนๆจำได้ไหมว่าปีที่แล้วตอนที่คนที่นี่ติดเยอะแล้วหมอพยาบาลเนี่ยนะคะคือบุคลากรไม่พอนะคะสถานที่ที่รับนะคะผู้ป่วยไม่พอเตียงไม่พออะไรไม่พอมันเกิดการฉุกเฉินดังนั้นตอนนี้เนี่ยที่ไทยเนี่ยก็ เอ่อเข้าสู่วิกฤตนะคะยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนไทยทุกๆคนนะคะ เอาเป็นว่านะเพื่อนๆเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดยังไงเพราะว่าเราก็มีครอบครัวอยู่ที่ไทยแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะนะคะ แข็งแรงนะคะสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคือจะต้องทำให้ตัวเองแข็งแรงตลอดในเมื่อร่างกายเราแข็งแรงเพื่อนๆค่ะโรคภัยมันก็ นะ มันก็คงไม่ได้เลวร้ายอะไรอ่ะนะเพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรยังไงดีอ่ะนะคะเพื่อนๆเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันก็ทั่วโลกอ่ะนะคะแต่ว่าที่อังกฤษนี่ก็คือคือปัจจุบันนี้เนี่ยประมาณหกสิบ หกสิบหก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งประเทศได้รับวัคซีนหมดแล้วค่ะแล้ววัคซีนที่นี่ก็คือฉีดฟรีอ่ะนะคะเพื่อนๆก็คือต่อให้คนติดเยอะก็จริงนะคะเยอะกว่าเดิมแต่ว่า เออเยอะกว่าตอนที่ล็อกดาวน์นะตอนนี้ปลดล็อกแล้วนะคะเพื่อนๆก็คือผ่อนคลายอะไรแล้วร้านอะไรเปิดปกติคนทำมาหากินได้ปกติแต่นักท่องเที่ยวยังน้อยแต่ก็คือคนตายน้อยมากนะคะเพื่อนๆโดยเฉลี่ยในแต่ละวันนะคะเห็นไหมว่าวัคซีนมันไม่ได้น่ากลัวเลยเพื่อนๆนะคะถึงแม้ว่าจะติดแต่ติดแล้วไม่ตายค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะที่รัก กาแฟค่ะ Which one? This one, baby? Pret a Manger?
No.
Oh, something else. นั่นแหละเพื่อนๆนะคะก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรมากเพราะเรารู้สึกว่าตอนนี้สถานการณ์ที่เมืองไทยเรา เราเห็นข่าวเรารู้สึกว่า เราเห็นใจเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยทุกๆคนแล้วเราก็ เข้าใจถึงความเครียดนะคะเพื่อนๆยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ฉันก็ ไม่ค่อยว่างจริงๆทั้งเรียนทั้งอะไรด้วยเพื่อนๆค่ะนะคะแล้วมีลูกอีเจ้าตัวนี้อีกนะคะ นะ นะคะแล้วก็อะไรเพิ่งจะนะคะเป็นไปตาม step step ไปแต่เป็นว่าคนไทยที่อยู่ที่อังกฤษก็เป็นห่วงคนไทยที่อยู่ที่ไทยเหมือนกันค่ะวันนี้ลาแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะนะคะ จัดบ้งจัดบ้านอะไรเราก่อนนะคะลาค่ะ <laughs> โอเคโอเคไปไหนอะ Where's Oki?